เตะเจาะยาง เหน็บเข้าชายโครง กินกันไม่ลง สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูมวยใหญ่ๆครับ133 ปอนด์รองคู่เอกของรายการเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2559 ครับ 8 ปีที่แล้วโอ้โหแม่ยกนี่ลูกทุ่มข้ามหัวเลยครับกางเกงสีแดงดีเซลเล็กเอ็มยูเดนนักชกจากแดนใต้จังหวัดกระบี่วันนั้นหมายแกร่งพอกันครับพบกับวันมีชัยช.พัชรพล จากตำบลม่วงคำอำเภอวันโชติจังหวัดตากครับน้ำเงินนี่แหละครับแหมแข็งพอๆกันอาจารย์รัชกรดาราพันธ์ครับมวยใหญ่ๆต้องใช้อาศัย กรรมการตัวใหญ่เหมือนกันดูปล้ำในเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าถ้าวงในนี่ดีเซลเล็กแกได้เปรียบเล็กน้อยแหละครับเป็นมวยเข่าในอาชีพแต่วันมีชัยนี่เป็นมวยแข้งมวยแหมหาจังหวะดีเหลือเกินนี่แหละครับหาเหลี่ยมหามุมแม่จับล็อกเอวเลยครับดีเซลเล็กล็อกเอวจับเข้ามุมดึงออกมาเดินครับเดินเข้าไปหาโอ้โหโดนศอกสวนวันมีชัยนี่แกนี่แหละครับความแพรวๆของนักชกจากจังหวัดตากครับแม่จังหวัดตากนี่ติดชายแดนเมียนมาชกกับนักชกเมียนมามาเยอะแยะมากมายครับนี่เมื่อ8 ปีที่แล้วครับลุยกันสนุกตื่นเต้นเร้าใจจริงๆจับปล้ำในตีตีโอ้โหตีจนหมดยกครับ มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ แลกกันครับเหน็บข้างเสียบยัดไส้จะพลิกแล้วก็เสียบลูกนี้แม่เต็มคำเลยครับแล้วก็จังหวะนี้พักเอาไปพักสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อครับดีเซลเล็กกับวันมีชัยโอ้โหแม่เตะลูกนี้โดนจับยกหงายท้องเลยครับวันมีชัยจะเป็นวันมีชัยของแกหรือเปล่าดูนะครับนี่ขึ้นยก4ยก5อาจารย์รัชกรดาราพันธ์เป็นกรรมการครับเล่นในกันแล้วครับปล้ำแต่งตัวล็อกว่าล็อกใต้ปีกขณะที่ดีเซลเล็กล็อกใต้ปีกวันชัยน้อยแกก็ไม่สนแล้วครับนี่แหละครับ คำตีสู้เลยครับแม่คุณมีเข่าในอาชีพเหรอผมไม่สนแล้วครับอ้าวนักชกจากแดนจากจังหวัดตากครับดีดแข้งซ้ายซ้ายหน้าสวยงามครับแต่ละดอกนี่โอ้โห เตะขวาลูกนี้ครับแม่หลบไม่ทันนี่ปลายคางครับเป้าหมายนี่ปลายคางเลยครับจับแล้วก็แทงดีเซลเล็กแม่ขวางเตะซ้าย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับไม่เสียดุลการค้าเตะไปโดนเตะก็ต้องโดนสวนกลับคืนให้ได้ครับดูการโยกหาชิงจังหวะเตะซ้ายแล้วก็ขวาวิ่งเข้าไปหาแม่ เอาละครับอย่างนี้สนุกแล้วครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ5ยกโอ้โหนี่ปลายยก5ครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับเพราะว่าเล่นกันมาเดือดเดือดแล้วสุดท้ายหมดยกครับดูนะครับผลออกมาอย่างไรกรรมการรัชกรดาราพันธ์ครับไปดูอาการให้คะแนนแล้วสรุปแล้วเสมอกันครับโอ้โหหงายท้องเลยครับ มั่นใจทั้งคู่ไปต่อยกันใหม่แล้วกันครับนี่8ปีที่แล้วมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับเกิดอะไรขึ้นความมันคู่นี้ นี่เข้ามาจะเกี่ยวโอ้โหลากเลยครับไปขวาเต็ม แล้วก็โดนยกหงายท้องดูจ้องครับจ้องหน้าหมัดแยบซ้ายขวา จะต่อยขวาแต่ว่าเปลี่ยนใจครับเป็นเตะวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ